กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมมาอยู่กับเซลล์ต้นอีกแล้วที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมาย จังหวัดนครราชสีมานะครับก็ถ้าใครอยากทักเพจผมเพื่อพูดคุยปรึกษาหารือต่างๆนะครับ ก็เพจเซลล์ต้นอีซูซุโคราชได้เลยครับดูรูปโปรไฟล์ที่เป็นเสื้อสีเทานะครับไม่ใช่สีส้มนะเพราะว่าอันนั้นผมยังเข้าไม่ได้มันถูกถอดออกจากผู้ดูแลนะครับทักเป็นเสื้อสีเทาละกันก็สำหรับวันนี้นะครับไม่ใช่คันนี้นะครับเป็นคันที่อยู่ข้างหลังแต่ไม่ต้องเกานะครับถ้าคันหลัง <laughs> นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะคุณผู้ชมผมพามาดูนี่ฮะเกรด Z เกียร์ออโต้นะครับราคา เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทต้องบอกว่าตัว Z อะ เขาไม่ได้มีดีแค่เกียร์ธรรมดานะคุณผู้ชมเขามีเกียร์ออโต้ด้วยนะก็เดี๋ยวเซลต้นพาไปดูสเปคกันครับว่าสเปคเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะไป นี่ครับคุณผู้ชมเราก็มาถ่ายคันนี้เป็นสีดำนะต้องบอกว่ารถสีดำนะครับเป็นรถยนต์สีหนึ่งเลยนะที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมากๆนะไม่ว่าจะเป็นรถหรูต่างๆหรือรถปิกอัพรถเก๋งทุกวันนี้นะสีดำเนี่ยเป็นสีที่เงาที่สุดก็ว่าได้นะฮะตัวนี้ราคารถ เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน บาทถามว่าในราคานี้เลือกสีอะไรได้บ้างก็จะมีดำ มีบรอนซ์เงินมีเทาโอเพกหรือที่เราเรียกกันว่าเทาแลมโบนะฮะแต่ถ้าเกิดเพิ่มอีก เจ็ดพัน บาทท่านจะเลือกสีขาวมุกได้ก็ปัจจุบันจะมีทั้งหมดสี่สีให้เลือกนะครับทวนอีกรอบนะดำบรอนซ์เงินเทาแลมโบนะครับอันนี้ เก้าแสนสี่หมื่นสองพัน แล้วก็บวกขาวมุก ก็อีก เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับด้านหน้าของเขานะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามาถูกทางมากสำหรับตัวรถสีดำอะไรที่เป็นสีดำแล้วตัดโครเมียมนะมันจะดูเด่นสวยงามและหรูมากนะฮะ กระจังหน้าเห็นไหมครับคุณผู้ชมเป็นโครเมียมด้านบนสีเทาไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟ daylight ในตัวแล้วก็นี่ฮะไฟตัดหมอกด้านล่าง นะ แอล อี ดี ด้วยนะครับฉะนั้นไฟหน้ากับไฟตัดหมอกในรุ่นนี้นะฮะจะเป็นแสงสีขาวซึ่งเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งคู่ นะครับโดยกันชนหน้านะครับก็เนี่ยครับสไตล์ก็จะอยู่ประมาณนี้เลยมี Kevlar มาให้ ดีไซน์มาให้ดุดันเพิ่มขึ้นสปอร์ตเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับลวดลายของเขานะฮะ ด้านข้างนะครับดูนะเส้นสายต่างๆต่อเนื่องตั้งแต่ด้านหน้ายันท้ายรถก็ดีไซน์ออกมาให้มันดูสวยงามนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับโป่งซุ้มล้อมีมาอยู่แล้วนะครับฉะนั้นถ้าเราไม่ใส่โป่งซุ้มล้อล้อก็ไม่ยื่นเห็นไหมล้อมันจะอยู่เข้าไปข้างในด้วยซ้ำนะฮะคุณผู้ชมก็เป็นโป่งสำหรับรถตัวยกสูง ล้อแม็กครับรุ่นนี้ได้ล้อแม็กขอบสิบแปดมาแล้วซึ่งต้องบอกว่า ขนาดแม็กขอบสิบแปดเนี่ยจะเป็นขนาดที่เส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่ที่สุดในรถปิกอัพปัจจุบันที่เราขายนะอันนี้ก็ให้สิบแปดมาตัวล้อแม็กเป็นสีบรอนซ์ นะครับยาง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ ขอบ สิบแปด แล้วก็ที่สำคัญระบบเบรกจานเบรกขนาดใหญ่เบรกมั่นใจแน่นอนเพราะว่าเรามีระบบ เอ บี เอส มีตัวกระจายแรงดันน้ำมันเบรกเพิ่มแรงดันน้ำมันเบรกเข้ามาให้นะฉะนั้นในเรื่องของการเบรกนะครับความอยู่ นะครับมั่นใจระยะทางการเบรกสั้นลงแน่นอนนะครับ ปีกนกอิสระสองชั้นนะครับให้ความนุ่มนวลด้านหน้าพร้อมโช้คอัพพร้อมเหล็กกันโคลงนะครับ โลโก้ Highlander นะครับถ้าเป็นตัวยกสูงเขาจะติดมาให้แบบนี้เป็นโลโก้ Highlander นะครับตัวฉีดน้ำอยู่ตรงก้านปัดนะครับฉะนั้นเวลาฉีดจะไม่ฟุ้งกระจายนะครับลงเต็มๆกระจกนะฮะส่วนตัวกระจกมองข้างนะครับจะมีด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถและด้านล่างเป็นสีเทาพร้อมไฟเลี้ยวสังเกตอย่างนี้นะคุณผู้ชมผมให้สังเกตเลยของรถอีซูซุนะฮะ ถ้าด้านบนกระจกมองข้างเป็นไฟเลี้ยวที่แก้มจะไม่มี แต่ถ้าเป็นอย่างเกรดตัว S นี่เห็นไหมที่แก้มมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างจะไม่มีมันต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะครับแล้วแต่ว่ารุ่นนั้นเขาจะใส่มาในตัวไหน บันไดข้างมีมาเรียบร้อยนะครับมือเปิดประตูรุ่นนี้ได้มาเป็นชุบโครเมียมเรียบร้อยจากโรงงานไม่ต้องใส่ตัวอะไรครอบเลยแต่ถ้าใครชอบสไตล์ดุดันใส่สีดำก็หาตัวครอบสีดำมาครอบเอา นะครับ ตัวนี้นะครับตรงเสาประตูตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับสีดำด้านนะครับเพื่อให้รถเวลาติดฟิล์มมันดูเป็นแนวเดียวกันเหมือนเป็นกระจกบานเดียวกันทั้งหน้าทั้งหลังเวลามองไกลๆจะให้อารมณ์แบบนั้นนะครับแล้วก็ตัวดิส ระบบเบรกด้านหลังนะครับเป็นดรัมเบรกนะครับขนาดใหญ่นะครับคุณผู้ชมก็เวลาบรรทุกบรรทุกหรือว่าอะไรพวกนี้ก็เบรกนะครับก็ช่วย ให้มั่นใจมากขึ้นในการเบรกนะครับ กระจกไล่ฝ้าด้านหลังมีมาให้นะครับไฟเบรกดวงที่สามมีมานะครับแล้วก็ตัวไฟท้ายรุ่นนี้นะฮะหน้าโปรเจคเตอร์แล้วหลังก็ต้อง แอล อี ดี นะครับ ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี นะครับส่วนหลอดไฟเลี้ยวไฟถอยเนี่ยต้องบอกกันตรงๆว่าเขาไม่ใช่ แอล อี ดี นะเขาเป็นหลอดฮาโลเจนหรือหลอดธรรมดาฉะนั้นที่เราบอกว่าโคมไฟท้าย แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะเป็นในส่วนของหลอดไฟเบรกนะครับแล้วก็โทน สีสันของตัวโคมไฟเนี่ยจะมาในอารมณ์ดุดันมากขึ้นเพราะว่าเป็นสีดำเหมือนโคมดำแล้วก็ตัดสีเทา กันชนท้ายนะครับเป็นแบบเหยียบสองสเต็ปนะครับ มีกล้องมองถอยหลังมาให้มือเปิดท้ายเป็นชุบโครเมียมนะครับแล้วก็นี่ฮะ แหนบนะครับเป็นแบบสามแผ่นซึ่งตัวยกสูงของเรานะ ช่วงล่างจะอยู่บนเพลา นะครับเป็นแหนบแบบสามแผ่นฉะนั้นในเรื่องของความนุ่มนวลเนี่ยก็จะทำได้ดีนะครับเพราะแหนบมีจำนวนน้อยแต่ในเรื่องของการบรรทุกเนี่ยอย่าลืมไปว่าแหนบเขาก็มีขนาดใหญ่ฉะนั้นรองรับการบรรทุกได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม ต่อมาในส่วนของภายในนะครับมาดูที่ด้านหลังก่อนสำหรับภายในด้านหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงประตูด้านหลังหรือด้านหน้าเนี่ยเขาจะทำมาให้ใส่ขวดน้ำขวดลิตรได้เลยนะและตัวที่แผงประตูนะครับตรงที่เราจะเอาแขนเข้าไปเท้าไปวางพักเนี่ยเขาบุนุ่มหุ้มหนังมาแล้วสำหรับรุ่นนี้เดินด้ายสีขาวนะครับตัว เขาเรียกว่าอะไรเส้นสายต่างๆนะครับมีสีดำเป็นโนแบ็กมาให้มีสีเทาสีบอลตัดมาเรียบร้อย ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนัง นี่ลวดลาย ของตัว สองพันยี่สิบสาม เป็นเบาะหนังแล้วก็ ที่เท้าแขน สามารถเอาลงมาได้นะครับ วางแก้วน้ำได้นะ นี่ และที่สำคัญครับหลายๆท่านที่เลือกซื้อตัว Z นะฮะนี่ครับแอร์แถวหลังเพราะในรถ Isuzu นะครับเขาเริ่มใส่แอร์แถวหลังมาให้ตั้งแต่เกรดตัว Z ขึ้นไปพร้อมกับ ยู เอส บี นะครับตรงนี้เพื่อเสียบชาร์จ ไฟโทรศัพท์นะครับหรือชาร์จต่างๆที่เป็นหัว ยู เอส บี ได้นะครับคุณผู้ชม ระบบกุญแจนะครับรุ่นนี้เป็นกุญแจ Immobilizer นะครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะครับคือเป็นกุญแจที่มีชิปกันขโมย นะครับอยู่ในตัวพร้อมกับรุ่นนี้จะมีสัญญาณกันขโมยมาด้วยนะครับรุ่นไหนของ Isuzu ที่มีภาษาอังกฤษติดอยู่อย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่มีสัญญาณกันขโมยมาให้นะ นะครับแผงประตูด้านหน้าก็อารมณ์เดียวกันกับด้านหลังเลย นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมวางขวดน้ำขวดลิฟต์ได้บุนุ่มหุ้มหนังเรียบร้อย กระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้ฝั่งคนขับนะครับ พับไฟฟ้าในส่วนของกระจกมองข้างได้แล้วก็ปรับมุมมองไฟฟ้านะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับก็เป็นลายเดียวกับกับด้านหลังนะครับวัสดุก็เป็นเบาะหนังคูแม็ก นะครับที่ช่วยในการ ถ่ายเทความร้อนหรือลดความร้อนได้ดีกว่าหนังปกติทั่วไปนะครับ ในเรื่องของการปรับเบาะนะครับรุ่นนี้สามารถเดินหน้าถอยหลังได้มีตัวยกขึ้นมีตัวกดเบาะลงปรับเอนได้นะครับ ตำแหน่งของปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงรถนะครับจะอยู่ด้านนี้นะครับส่วนออปชันในการใช้งานรุ่นนี้ปรับไฟหน้าสูงต่ำได้มีระบบป้องกันการลื่นไถลออกตัวล้อฟรีให้มีระบบดับเครื่องยนต์อัตโนมัติสำหรับรถยนต์เกียร์ออโต้นะครับซึ่งในรถเกียร์ธรรมดาจะไม่มีระบบตัวนี้เลยนะ อ่า นะครับคุณผู้ชมเป็นไงมาแค่นี้ยังไม่หมดก็รู้แล้วว่าอ่ะในระดับหนึ่งก็น่าใช้และดูแลง่ายนะครับพวงมาลัยนะครับกระชับมือแน่นอนนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง มีนี่ครับฟังก์ชันการใช้งานในเรื่องของ Cruise Control เอาไว้ล็อกทางความเร็วเวลาเดินทางไกล นะครับมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงมาให้นะครับเวลาอ่าเราอยากปรับ ความดังนะครับของวิทยุสามารถทำได้ นะครับ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์ควบคุมที่ปุ่มตรงนี้สามปุ่มนี้ของพวงมาลัย นะครับ หน้าจอเครื่องเล่นนะครับเจ็ดนิ้วพร้อมกล้องถอยนะครับระบบแอร์เป็นปุ่มหมุนทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถปรับเลือกแอร์ให้ออกตรงไหนก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าการปรับแอร์เนี่ยก็ครบถ้วนสมบูรณ์ในรถที่ควรจะมีนะครับ แล้วก็ระบบเกียร์นะครับรุ่นนี้จะมีระบบช่วยลงเขาลงทางลาดชันมาให้นะครับแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะสำหรับเกรดตัว Z นะครับจะเลือกได้แค่เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะเลือกได้เกียร์ธรรมดากับเกียร์ออโต้เท่านั้นไม่มีเครื่อง สามพัน นะครับ เกียร์ก็เป็นสองระบบแบบเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับ นี่ออปชันการใช้งานก็จะประมาณนี้เลย นะครับคอนโซลบุนุ่มหุ้มหนังทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ที่บังแดดมีไฟมีกระจกนะครับไฟส่องแผนที่ กล่องใส่แว่นตามีมาเรียบร้อยนะครับลำโพงก็ มีที่แผงประตูสี่ข้างบนสองแล้วก็ข้างหน้าสอง นะครับก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับเกรดตัว Z เผื่อใครสนใจก็ ทักมาสอบถามได้เลยนะครับก็อยากให้รีวิวรุ่นไหนยังไงก็คอมเมนต์มาได้เลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ